สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับ วันนี้นะครับทางช่อง YouTube Nattee Channel นะครับ จะมาดูการฟิตซ้อมของรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ ซึ่งจะมีรายการในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ทางช่อง True4U นะครับ 24 นะครับ ในศึก True4U มวยมันวันศุกร์นะครับ ในการชิงแชมป์นะครับ มวยรอบ CP เมจิเงินล้านนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ เรามาดูนะครับรุ่งฤทธิ์นะครับ ส.วิเศษกิจนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์นะครับ รับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่ชิงนะครับ คู่ชิงแชมป์มวยรอบ CP เมจิเงินล้านนะครับ ครับจะชิงเงินรางวัลนะครับ 300,000 บาทนะครับ ผู้ชนะจะได้เข็มขัดและเงินรางวัลนะครับ ครับก็จะเจอกับเจ้าเพชรสีทองนะครับส.ศักกลินนะครับ คู่ชิงมวยรอบ CP เมจิเงินล้านนะครับ 16 ตุลาคมนะครับ True4U มวยมันวันศุกร์ครับ เปิดช่อง 24 นะครับ True4U นะครับ รับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่นี้นะครับ รุ่งฤทธิ์กับเจ้าเพชรสีทองนี่ครับ ชนะจะได้เงินแสนนะครับพร้อมเข็มขัดนะครับ ครับติดตามนะครับ
ต่อยเสร็จเลี้ยง KFC เจด้วยนะ
ครับหลังจากเตะเป้านะครับให้ทางช่อง YouTube Nattee Channel นะครับได้ดูแล้วนะครับมาถึงการปั้มนะครับคู่ปั้มนะครับ คู่ปั้มของรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ ก็มีเจ้าฤทธิ์นะครับ นักชกจากกัมพูชานะครับ ช่วยปั้มนะครับฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ ก็มีมวยตัวใหญ่ๆในค่ายอีกนะครับ ช่วยปั้มนะครับ เรื่องการฟิตซ้อมตอนนี้ก็มาถึง 100% เต็มแล้วนะครับ สัปดาห์ต่อไปก็คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็คงจะเริ่มทำน้ำหนักนะครับ เริ่มเร่งอีก 2-3 วันนะครับ 4 โลนิดๆนะครับ ครับมีตัวใหญ่มาช่วยปั้มนะครับ นอกจากเจ้าฤทธิ์แล้วก็มีตัวใหญ่นะครับ พันแมนก็คุมซ้อมเองเลยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ชิงเงินแสนนะครับ พร้อมเข็มขัดนะครับ จากเตะเป้าและปั้มเสร็จนะครับ ผู้พันแมนนะครับ สิทธิศักดิ์วิเศษกิจนะครับ ลงมาจับกระสอบเบิ้ลแข้งนะครับ เบิ้ลแข้งซ้ายให้รุ่งฤทธิ์นะครับจากกระสอบนะครับ ครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ของรุ่งฤทธิ์นะครับ ส.วิเศษกิจนะครับ จะเจอกับเพชรสีทองนะครับ ส.ศักกลินนะครับ ในมวยรอบ CP เมจิเงินล้านนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับ ติดตามได้นะครับ ทางช่อง 24 นะครับ True4U มวยมันวันศุกร์นะครับ ตามนะครับ รุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ ทำการเล่นกล้ามกรามนะครับ ให้กับทางช่อง Nattee Channel นะครับ ได้ชมนะครับถึงการฟิตซ้อมนะครับ นี่ครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์รุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจกันนะครับคู่ชิงมวยรอบ ซีพีเมจิน็อคเอาท์เงินล้านนะครับวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมนี้นะครับ ทางช่อง 2 for you 24 นะครับในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
น้องเป็นไงครับการฟิตซ้อมไฟนี้
เต็มที่ครับผมไฟต์นี้
ครับมีคู่ปั้มคู่ลงนวมใครมั่งครับ
มีฤทธิ์ ส.วิเศษกิจแล้วก็ เขาเอาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งมาปล้ำช่วยครับ
ครับ ซ้อมมากี่วันแล้วน้อง
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆแล้วนะแล้วไฟนี้เตรียมตัวไง ดูคู่ชกแก้ทางมาไหม
แก้ครับ
ดูไหมเขาเป็นมวยอะไร
จังหวะดักแทงครับ
เขาสูงยาวกว่าเราเยอะนะ
สูงยาวครับ
แล้วเอาอาวุธอะไรที่จะไปสู้เขาไหม
ก็ เราต้องเดินครับ เดิน ต่อยหมัดเจาะยางครับ
เรามีอาวุธคืออาวุธ
ครับผม
แข้งซ้ายนะแข้งซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง
ซ้าย ครับ
ครับ ไฟนี้หวังลึกๆเลยเข็มขัดแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เป็นแชมป์เส้นแรกป่ะ
เส้นแรกครับ
เส้นแรกเลยนะ
ครับ
ชกมวยมานี่กำศึกมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ ประมาณ 5-6 ปีครับ
5-6 ปีแล้วก็ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟสำคัญ
ครับผม
ฝากอะไรกับ FC แฟนคลับของเราบ้างไหม
ก็ฝาก ทางบ้านช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจผมด้วยผมจะทำให้เต็มที่ครับ จะเอาแชมป์กลับไปบ้านให้ได้ครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรน้อง
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษได้ข่าวว่าขนกองเชียร์มาเยอะเลย
ครับผม
ครับ อ่ะพูดเป็นภาษาอีสานทางศรีสะเกษหน่อยภาษาบ้านเราอ่ะ
ก็ ซอยเชียร์ฝากเชียร์ผมด้วยครับ ผมสิเฮ็ดให้เต็มที่ จะเอาแชมป์กลับไปบ้านให้ได้ แล้ว ให้ พ่อแม่พี่น้องช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
ครับผมครับลุงฤทธิ์นะครับลุงฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับติดตามนะครับ16 ตุลาคมนี้ครับ 2 for you มวยมันวันศุกร์ครับ
นะครับ
สวัสดีครับผู้พันแมน ส.วิเศษกิจครับ ครับเป็นไงครับกับลูกน้องไฟนี้ครับ16 ตุลาคมครับชิงแชมป์ครับ
ก็ โอเคครับให้ แชมป์เป็นแชมป์ครับ
และการ
ไง
ดูแลการฟิตซ้อมเป็นไงครับ
ก็สมบูรณ์ดีครับดูแลทุกวันครับ คุมเช้าคุมเย็น
ทุกวัน ครับผม
ครับผม
ครับก็คือเป็นแชมป์เส้นแรกเลยไหมครับ
ครับผม
ของค่าย
ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับผู้พัน
ก็หลายปีแล้วครับ
ก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นการชิงแชมป์เส้นใหญ่เลยนะ
ครับเส้นใหญ่
เงินรางวัลก็เยอะด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ค่าย ส.วิเศษกิจมั่งครับ
ก็ขอแรงใจแรงเชียร์ครับ ในวันชิงชนะเลิศมวยรอบซีพีครับรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจครับ
ครับ นี่ก็คือ การกล่าวของผู้พันแมนนะครับ กับแฟนคลับนะครับ ฝากติดตามนะครับ รุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ วันที่ 16 ตุลาคมนะครับศึก True for You มวยมันวันศุกร์นะครับ รับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ กับมวยรอบ ซีพีเมจิเงินล้านนะครับ ซึ่งจะจบในวันที่ 16 นี้นะครับ กับคู่ชิงนะครับรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจนะครับ จะเจอกับเจ้าเพชรสีทองสอศักกลินนะครับ ติดตามนะครับสวัสดีครับ